ไม่ใช่แค่วัยรุ่นอุ้ยมีทุกรุ่นทุกแนวเลยนะเห็นแล้วปลื้มปิติมาก วันนี้เรามาทำอะไรกันครับสไปซ์
วันนี้เราก็ได้มาร่วมงานเนาะแบบว่า โอ้ charity อ่ะเป็นอะไรที่แบบว่า
สองอย่าง
ล้อเล่นล้อเล่นเอ้ย
แล้วก็ครับแล้วก็พาแม่ไปกินข้าว
พาแม่ไปกินข้าวเพราะจริงมันก็คือเหมือนเป็นวันหยุดที่เปิดโอกาสให้เราได้ไปกินข้าวอ่ะแต่เรื่องของการทดแทนบุญคุณเนี่ยเราทำกันอยู่แล้วทุกวันถูกปะ
ใช่ ใช่ครับ ครับผม
นะครับ เดี๋ยวเราจะมาประมูลของกันนะฮะในวันแม่นะครับ และรู้แบบว่าเงินทุกบาททุกสตางค์จะเอาไปที่ไหน
เอาไปที่ไหนครับ
อันไหนเนี่ย <laughs> เอาดูว่ารู้ เอาไปทำบุญนะครับ ให้บ้านพักคนชราที่บางแคนั่นเองนะครับ ก็คือน่าสงสารไงสำหรับผู้ใหญ่เนี่ยที่แบบว่าบางทีลูกหลานเนี่ยก็ลืมไปนะฮะแล้วก็ไม่ดูแลท่านนะครับ เราก็จะเอาเงินส่วนนี้เนี่ยไปช่วยสมทบนะฮะทำให้พวกท่านเนี่ยสบายขึ้นมีความสุขมากขึ้นนะครับ มีโอกาสนะฮะแนะนำวัยรุ่นนะครับ ก็ถ้ามีวันว่างเนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่สนุกนะ ไม่ใช่ว่าน่าเบื่อนะครับ ชวนเพื่อนๆกันเนี่ยออกไปทำบุญตามสถานที่ต่างๆ แบบนี้นะครับ ไปทำกิจกรรมให้เขามีความสุขเนี่ยดีมากๆนะ หัวใจพองโตนะครับอ่ะเดี๋ยวเห็นกันแบบนี้แล้วนะ ก่อนที่จะไปเริ่มประมูล เดี๋ยวต้องขอเชิญผู้ใหญ่ใจดีนะของเรานะฮะเจ้าของ